ถ้าย้อนกลับไปถามใครสักคนที่โตมาในช่วงยุค 90 หรือต้น 2000 ว่ารู้จักช่อง Cartoon Network ไหม หลายๆ คนก็คงตอบว่ารู้จักอย่างแน่นอน เพราะนี่คือช่องที่พาเราไปรู้จักกับการ์ตูนสุดฮิตอย่าง The Powerpuff Girls, Scooby-Doo, Tom and Jerry และ Ben 10 ซึ่งในช่วงเวลานั้น Cartoon Network ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เติบโตอย่างรวดเร็ว จนทำรายได้ 37,000 ล้านบาทต่อปี แต่เมื่อเวลาผ่านไป อะไรๆก็เปลี่ยนเด็กยุคนี้ย้ายจากหน้าทีวีไปดูคลิปสั้นบน YouTube หรือ TikTok แทน การ์ตูนแบบตอนยาวก็เริ่มตกกระแส รายได้จากโฆษณาก็ลดลงอย่างฮวบฮาบ พนักงานเบื้องหลังทยอยลาออก ส่งผลให้วันนี้ภาพรวมธุรกิจ Cartoon Network ดูเหมือนกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักหน่วง เพราะกำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดสื่อสำหรับเด็กอย่างชัดเจน เรื่องราวเป็นอย่างไรแล้ว Cartoon Network รับมือกับเกมนี้อย่างไร เราจะเล่าให้ฟัง Cartoon Network ถูกก่อตั้งโดยคุณ เท็ดเทอร์เนอร์เจ้าพ่อวงการสื่อผู้ก่อตั้ง CNN TNT และ TBS ที่เกิดไอเดียอยากเปิดช่องที่ฉายการ์ตูนทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมง เปิดตัว Cartoon Network ในปี 1992 โดยเริ่มต้นเข้าถึงบ้านในสหรัฐอเมริกาเพียง 2 ล้านหลัง ไม่นานช่องการ์ตูนนี้ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ภายในปี 2004 Cartoon Network มีรายได้ประมาณ 37,000 ล้านบาทเมื่อปรับเงินเฟ้อแล้ว แต่ไม่กี่ปีมานี้ สื่อบันเทิงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อโลกเข้าสู่ยุคของ Netflix, YouTube, Disney Plus และสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม อีกสารพัดรวมถึง e-sport เด็กยุคใหม่ไม่ได้เปิดทีวีรอดูการ์ตูนตอน 5 โมงเย็นเหมือน ที่พวกเราเคยทำกันอีกแล้ว ทุกวันนี้แค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็เลือกดูอะไรก็ได้ทันที จะดูเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจไม่ต้องรอเวลา แถมแพลตฟอร์มพวกนี้ยังรู้ใจเรามากขึ้นทุกวัน ทั้งแนะนำคลิปที่น่าจะถูกใจคลิปสั้นที่ดูจบไว หรือการ์ตูนตอนสั้นๆ ที่พร้อมให้เสพได้ตลอดทั้งวัน จาก 30,000 ล้านบาทในปี 2014 หลังปรับอัตราเงินเฟ้อแล้ว เหลือเพียง 4,400 ล้านบาทในปี 2024 นั่นหมายความว่ารายได้ลดลงมากกว่า 85%ในเวลา 10 ปี Cartoon Network บน Max ซึ่งเป็นสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มของ Warner ก็ยังไม่รอดจากการแข่งขันที่ดุเดือดโดยเฉพาะกับ YouTube ที่กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของเด็กๆ ข้อมูลจาก Precise TV ระบุว่าเด็กอายุ 10-12 ปี มีเพียง 13%เท่านั้นที่ดู Max ในขณะที่ Hulu ได้รับความนิยมอยู่ที่ 32% Disney Plus สูงถึง 57%และ Netflix นำโด่งที่ 72%ในขณะที่วงการการ์ตูนทั่วโลกกำลังเฟื่องฟูแต่ Cartoon Network กลับต้องเผชิญกับวิกฤต ภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง Inside Out 2 และ The Super Mario Brothers Movie ต่างทำรายได้ถล่มทลายสะท้อนให้เห็นว่าความนิยมในแอนิเมชันยังคงแข็งแกร่ง ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นว่าแฟนๆการ์ตูนยังมีความต้องการสูง และแอนิเมชันยังเป็นตลาดที่มีอนาคตสดใส อย่างไรก็ตามท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Cartoon Network ยังมีทีมหนึ่งที่พยายามรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิมเอาไว้นั่นคือทีม Adult Swim พูดง่ายๆก็คือ Adult Swim ไม่เหมือนการ์ตูนเด็กทั่วไปเพราะเนื้อหาของทีมนี้มักจะลึกซึ้ง มีความตลกร้ายและมุมมองแปลกใหม่ อย่างการ์ตูนชื่อดัง Rick and Morty ที่ได้รับความนิยมอย่างมากมีแฟนๆติดตามทั่วโลก สุดท้าย บทเรียนจากกรณีของ Cartoon Network การปรับตัวคือหัวใจของการอยู่รอด Cartoon Network เคยเป็นชื่อที่เด็กแทบทุกคนต้องรู้จัก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็น Ben 10 The Powerpuff Girl หรือ Teen Titans แต่ความสำเร็จในอดีตไม่ได้การันตีอนาคต เมื่อโลกเปลี่ยนไปเด็กๆ ไม่ได้เปิดทีวีรอดูการ์ตูนเหมือนเมื่อก่อน พวกเขาโตมากับโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต และแพลตฟอร์ม ที่เลือกดูอะไรก็ได้ทันทีไม่ต้องรอ ไม่ต้องทนดูโฆษณาและไม่ต้องรอเวลาออกอากาศ ขณะที่มีคู่แข่งที่หลากหลายเดินเข้ามาในอุตสาหกรรมอย่าง Netflix YouTube และ Disney Plus แถมยังใช้ AI วิเคราะห์ว่าผู้ชมชอบอะไรแล้วนำเสนอคอนเทนต์ให้ตรงใจ แต่ Cartoon Network อาจปรับตัวได้ช้ากว่า ช้าทั้งในแง่ของการพัฒนาแพลตฟอร์ม ช้าทั้งในแง่ของการปรับคอนเทนต์ให้เหมาะกับพฤติกรรมคนดู และช้าในการมองว่าโลกกำลังเปลี่ยนทิศ ซึ่งปรากฏว่ารายได้ของ Cartoon Network และ Adult Swim รวมกันลดลงจากกว่า 30,000 ล้านบาทในปี 2014 เหลือเพียง 4,400 ล้านบาทในปี 2024 หายไปกว่า 85%ภายใน 10 ปี นี่คือราคาของการไม่ปรับตัวให้ทัน ไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าโลกหมุน แล้วเรายังยืนอยู่ที่เดิม ก็เท่ากับว่าเรากำลังถอยหลังโดยไม่รู้ตัว